สวัสดีครับผม อันนี้ผมก็ลงวิดีโอไว้นะครับ เวลา ต้องการ วัดค่าอุปกรณ์เหมือนตัวต้านทานขนานกันอยู่ เรายังไม่ชำนาญอ่านค่ายังไม่เก่งนะครับ ก็ให้ถอดวัด แต่ถ้าเป็นขาเสียบ เป็นขาเนี้ยมีสองขาก็ ถอดรอยข้างหนึ่ง อันนั้นไม่ไม่เป็นไร แต่อันนี้มาถอดให้ดู พอกตะกั่วนะครับ มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวพอก่อน ไม่ต้องกดความร้อนนะครับ พอกไปเรื่อยๆ ให้ทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปงัดมันเนี่ย มันไม่ถนัด พอเราไปงัดมันเนี่ย มันจะขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C หรืออะไรนะครับเนี่ย อย่างเงี้ย พอลอยมาปุ๊บเราเอามายึดขาข้างๆแล้วก็วัดค่ามันได้แหละ จากมันขนานกันอยู่ใช่ไหมครับ มันก็เป็นอนุกรมกัน แล้วก็วัดตัวที่หนึ่งตัวที่สอง โอเคนะครับ ก็ใช้ตะกั่วพอกแบบนี้แหละครับ